คนจีนขึ้นชื่อว่าค้าขายเก่งนะครับ นอกเหนือไปจากนี้เวลาที่พูดถึงคนจีนจะนึกถึงร้านอาหารนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าปีที่ผ่านมาร้านอาหารในจีนต้องปิดตัวไปถึงประมาณ สาม ล้านรายด้วยกัน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับ เวลาที่เราพูดถึงคนจีนนะครับ เราก็จะนึกถึงสิ่งแบบนี้ครับ คนจีนเวลาเจอไปไหนมาไหนก็จะชอบว่านี่ชื่อฟันแล้วมากินข้าวหรือยังแสดงคนจีนให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารนะครับ นอกจากนี้ถ้าเรามองไปนะครับในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลย หนึ่งในธุรกิจที่คนจีนทยอยเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยก็คือร้านอาหาร เราจะพบมีร้านอาหารจำนวนมากมายเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือจีน แปลเป็นภาษาไทยและเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เราก็เลยคิดแบบนี้ครับ แสดงอุตสาหกรรมอาหารจีนนั้นเฟื่องฟู แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ถ้าเราไปดูสถิติจะพบนะครับว่าในปีที่แล้วคือปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น ปีเดียวเองนะครับร้านอาหารจีนปิดตัวไปในจีนนะครับประมาณ สาม ล้านราย ถือว่ามากกว่าปีใดๆ หรือแม้กระทั่งมากกว่าช่วงโควิดเสียด้วยซ้ำทำไมจึงเป็นแบบนั้นเรามาดูกันบ้างครับ ต้องยอมรับแบบนี้ครับว่าจากการที่คนจีนนั้นตอนนี้นิยมในการที่จะเปิดร้านอาหารจีนค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นในเรื่องของการเปิดตัวขึ้นมาทำให้การแข่งขันนั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัวเรื่องของอุปทานสูงนั้นไม่เป็นไรครับ ปัญหาคืออุปสงค์นั้นน้อยไปด้วย เพราะภาวะเศรษฐกิจในจีนนั้นเติบโตค่อนข้างช้า ค่อนข้างซึม เกิดภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง เงินเข้าข้างไปในฝ่ายที่เป็นการฝืดเคืองมาก ดังนั้นเองครับทำให้ร้านอาหารจีนจำเป็นต้องมีการแข่งขันกันเยอะพอสมควรทีเดียวครับ เรามาดูตัวสถิติกันบ้างครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับ เป็นรายงานของฉี่ฉาฉา ซึ่งเป็นฐานข้อมูลธุรกิจในจีน ระบุแบบนี้ในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ครับ มีธุรกิจร้านอาหารในจีนเลิกกิจการไป สาม ล้านราย มากกว่าปีก่อนนั้นนั่นคือปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ในปีนั้นถือว่าปิดเยอะแล้วนะครับหนึ่งล้านสี่แสนราย ก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงการแพร่ระบาดโควิดที่รุนแรงมาก ในช่วงเวลาแบบนั้นครับ การปิดตัวร้านอาหารมีแค่ สามแสน รายเท่านั้นเอง ถามว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้นครับ หลังจากโควิด คนจีนบางคนก็มีการเปลี่ยนอาชีพครับมาเปิดร้านอาหาร พอเปิดร้านอาหารคู่แข่งเยอะขึ้น สิ่งที่พวกเขาทำคืออะไรครับ สงครามราคาครับ มีการหั่นราคากันและกัน มีการเริ่มต้นแข่งขันกันว่าใครราคาถูกกว่าใช้ปริมาณอาหารที่เยอะกว่าเป็นตัวดึงดูดครับ สิ่งแบบนี้เองครับทำให้กำไรร้านอาหารแต่ละร้านนั้นหดตัวน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยพอเป็นแบบนี้ถ้าเรามองดูนะครับจะพบแบบนี้ต้นทุนสูงขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคุณภาพร้านอาหารแย่ลงไป รสชาติอาหารน้อยลงไป การให้บริการแย่ลงไปด้วย บางแห่งครับถูกบังคับให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ หยวนต่อลูกค้า หนึ่ง รายนะครับก็คือประมาณสัก สามร้อย กว่า สี่ร้อย บาทต่อ หนึ่ง รายด้วยกัน เมนูที่กำลังฮิตตอนนี้ครับเช่นกรณีของกาแฟ หนึ่ง แก้วนะครับราคา เก้าจุดเก้า หยวน สี่สิบหก บาท ตอนนี้ตกคนหนึ่งนะครับเวลาที่ขายอาหารขายกาแฟได้ ถือว่าถูกมากบางครั้งบางคนตั้งคำถามว่าขายได้ยังไงในราคาแบบนั้น สาเหตุก็เพราะพวกเขาต้องแข่งขันเพื่อทำการอยู่รอดนั่นเอง อีกหนึ่งองค์ประกอบครับในร้านอาหารที่หักออกไม่ได้เลย คือเรื่องของค่าเช่าครับเราไปดูร้านอาหารที่ปักกิ่งนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ถือว่าร้านอาหารมีอายุสั้นมากกล่าวคือร้านอาหารแต่ละร้านมีอายุเฉลี่ยไม่ถึงหนึ่งปีครับ ดูตัวอย่างของค่าเช่ากันบ้าง บริเวณโอลิมเปียปาร์คก็คือใกล้ๆกับสนามกีฬารังนกที่มีการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่ามีคนมีการจราจรที่มีจำนวนน้อยแล้วนะครับ ค่าเช่าล็อกเล็กๆ ค่าเช่า ห้าหมื่น หยวน พูดง่ายประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าบาท คนเดินหรือว่า traffic ก็จำนวนน้อยแล้ว สิ่งนี้เองครับส่งผลกระทบให้ราคาอาหารนั้นต้นทุนสูงมาก แต่ว่าขายไม่ได้สักเท่าไหร่ ทางด้านของจูตันเผิง ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์อุตสาหกรรมอาหารในจีนบอกแบบนี้ อายุเฉลี่ยนะครับของร้านอาหารที่อยู่ในปักกิ่งไม่ถึง หนึ่ง ปี ในขณะที่อายุเฉลี่ยนะครับของร้านอาหารที่อยู่ในจีนทั้งหมดอยู่แค่ประมาณ ห้าร้อย วันแค่นั้นเองนะครับกำไรร้านอาหารล่ะเป็นยังไงบ้างกำไรร้านอาหารก็ลดลงไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปีที่แล้ว เมืองใหญ่อื่นๆเจอปัญหาแบบเดียวกันครับ ไม่ใช่แค่ปักกิ่ง เพราะว่าเซี่ยงไฮ้ กวางโจว เซินเจิ้นเองก็มีอัตราการปิดตัวร้านอาหารถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้เองครับส่งผลกระทบทำให้รัฐบาลจีนนั้นมีข้อห่วงกังวลเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าทำให้ เอส เอ็ม อี ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจนะครับของธุรกิจจีนไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วย นอกเหนือไปจากนี้นะครับเราไปดูกันบ้างว่าตัวรายได้ อันนี้ไม่นับจำนวนรายแล้วครับ เอาตัวรายได้ เพราะว่ารายได้ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มจีนชะลอตัวลงครับ จากเดิมโตขึ้น ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ในแง่ของตัวรายได้นะครับ ปรับตัวลดลงเหลือแค่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ซึ่งตรงนี้เองพบว่าอัตรากำไรก็ลดลดน้อยลง จำนวนผู้ประกอบการก็ลดน้อยลงด้วย ดังนั้นล่ะครับ จึงทำให้ต้องมาคิดแล้วครับว่าแล้วจีนเองจะสามารถเดินหน้าไปได้อย่างไร ท่ามกลางความท้าทายในรูปแบบแบบนี้ ร้านอาหารจำเป็นต้องลดต้นทุน ลดคุณภาพไม่สามารถอยู่ได้ หนทางน่าจะเป็นอย่างไร คงจะต้องรอเวลาเท่านั้นที่จะมาตัดสินครับ ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบนะครับและอยากติดตามเนื้อหาดีๆจากรายการเศรษฐกิจติดบ้านนะครับ ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี ThaiPBS และทุกช่องทางเลยของ ThaiPBS ครับ